ใช่ไหม
ชั้นไหน โอ้โหร้อนร้อนร้อน
อ๋อได้ ดอลลาร์เหรอ 1 ดอลลาร์ใช่ไหม
ชอบป่ะชอบแบบ
อ๋อ
มาแฝงทำเอง
ทำเองเหรอ
ไม่ถามจริงๆว่าชอบจริงไหม
ชอบครับผม
บอกไม่รู้ดอลลาร์ของจริงอ่ะเงินดอลลาร์ของจริง
ดอลลาร์
บอสพี่ลืมเดี๋ยวลืมขนมครับเอาทาน
นั่นมันเงินสกุลเหรอวะ อ๋อขอบคุณครับ หยิบมาดู
ต่อไหมชอบ เปโลโลไหม
เอาระวัง
เหมือนไม่ได้นอนอิ่มอ่ะ ใส่กันติดกันใช่ไหม ฮะ เรา
ไม่รู้คันไหนคันนี้มา
โอ้แต่ศิลปินทำเองเลยเหรอ เอาเถอะตามสบายวันนี้เหนื่อยไม่ช่วย
เออ ให้ศิลปินเข็นรถคนเรายืนดู
เอาเลยตามสบาย
เรายืนดู
เค้ก
บอส สมาชิกอะได้อุปกรณ์ครบแล้วนะ
ครับผม
โอเค
เจอกันบอส
เจอกันครับ27 นะ 27 27
ครับบ๊ายบายฮะ
22เจอไง
อ๋อ 22ก่อนนะดูหนังเจอกันครับ นะครับ
จับมือด้วยเขาจับมือด้วย
อ๋อ นะครับเจอกันครับผม
ไม่ให้เราหรอ
วันนี้อวยพรวันเกิดให้พี่นกนิดนึงได้ไหมวันนี้วันเกิดพี่นกโอเคครับ
เจอกันครับ อ๋อมีความสุขมากๆครับ
ครับผม
อวยพรเมื่อตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่
ก็วันนี้
ซ้ำสอง อ๋อวันนี้วันจริง
20 แท้ๆโอเคครับผม
เจอกันครับ ก็มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงตลอดปี
ครับขอบคุณครับ เช่นกันครับ
เอายังไม่มาอีกเหรอ
ขอให้ถูกหวยด้วยถูกหวยก็ลงเงินมาตาม
เอ้ยจริงป่ะไม่เอาเลขมาให้พี่ด้วย
เลข
พี่ตาม17อยู่นี่มันออก
17เหรอ
หมอ17 ไง
10
วันนี้เป็นวันเกิดจริงๆของพี่นก
105 แล้วกัน
105ดิบ
เมื่อวานนี้วันเกิดหลอกวันนี้วันเกิดจริง
วันนี้วันเกิดแท้ๆอุตส่าห์วิ่ง
อ่ะใช่
วันนี้วันเกิดจริง
ตามมาเนี่ยไปทำบุญเสร็จแล้วก็วิ่งมางานบอส
ครบ 42
เฮ้ยจะบ้ายังไม่ได้
เจอกันครับ
ครบ42เจอกันวันไหน
เดี๋ยวกันพรุ่งนี้เอ้ยอังคารด้วย
อังคาร
อังคารดิไปดูหนังอังคาร
ฮะ
Happy Birthday ด้วยนะคะน้องบอส
บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนดูรอของรอของ
ค่ะแม่คะแม่สวัสดีค่ะขับรถดีนะคะแม่
แม่หน่อยสวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
ที่นับเพน
คุณแม่หายยังคะเนี่ย หายยังอ่ะ
ไม่ชวนละเก็บขาด้วยศิลปิน
เดี๋ยวนะ เอ้ย
น้องระวังค่ะขา
เดี๋ยวขาศิลปินหายไป
เอ้า
ศิลปินยังไม่ปิดออกไม่ได้
เดี๋ยว
แล้วเปิดกระจกแทนเงี้ยเหรอ
ไม่
ฮะ
นี่ไงเปิดแล้ว
นี่ไง
ตกลงน้องก็เปิด
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ รอของขวัญเออรอของที่จากพี่เพน
คุณแม่หายยัง แม่สบาย ดีขึ้นไหมคะ
ถ้าเกิดมีรูปเรานะ ห้ามทำเป็นโมเสกนะ
ไม่มี
หัวค่ะหายยัง
อ๋อมีมั้ยมีมั้ย
เวลามีรูปตัวเองแล้วเห็นเป็นโมเสกอะมันยังไงก็ไม่รู้เออมันรับไม่ได้อะที่แบบ
ตกรับไม่ได้ใช่ไหม เราไม่ต้องแคร์สื่อ
มีรูปเราติดศิลปินแต่ทำ